สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปการสอนนี้ครูก็จะมาสอนในเนื้อหาที่ต่อจากเรื่องที่แล้วนะครับที่เราจะเรียน นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนในเรื่องของสนามไฟฟ้าแล้วก็ศักย์ไฟฟ้า เนื่องจากประจุบนตัวนำทรงกลมนะครับ สนามไฟฟ้าก็คือ E ใช่ไหมครับ ศักย์ไฟฟ้าก็คือตัวอะไรนักเรียน ตัว V ใช่ไหมครับ บนตัวนำทรงกลมนะครับ E กับ V เนี่ยเราเรียนไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เรียน E กับ V บนตัวนำทรงกลม นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ เนื้อหาวันนี้จะอยู่ในหน้า 23 ในชีตนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เปิดไปที่หน้า 23 ในชีตสอนครูนะครับ เขาบอกว่า ในตอนที่ผ่านมานั้นนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสนามไฟฟ้าก็คือ E ใช่ไหมครับ แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าของจุดประจุ นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสนามไฟฟ้าแล้วก็ศักย์ไฟฟ้าบนตัวนำทรงกลม นะครับ ที่มีประจุไฟฟ้าสะสมอยู่ เช่นลูกตุ้มเหล็กขนาดเท่ากับ กำปั้นนะครับ ซึ่งมีอิเล็กตรอนอยู่ภายในมากมายนะครับ ถ้าเราจะหาสนามไฟฟ้าแล้วก็ศักย์ไฟฟ้า นะครับ ที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ เราจะคำนวณยังไงนะครับเขาบอกว่า จะแบ่งเป็นกี่กรณีครับนักเรียน แบ่งเป็น 2 กรณี ได้แก่นะครับ กรณีที่ 1 ก็คือ หากจุดที่จะคำนวณอยู่ภายนอก หรืออยู่ที่ผิวของวัตถุ อยู่ภายนอกตัวนำทรงกลม หรือว่าอยู่ผิวของตัวนำทรงกลม ภายนอกกับที่ผิวนะครับ ที่ผิวก็คือตรงนี้ ภายนอกก็คือตรงนี้ ตรงนี้ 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 ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่อยู่ภายนอกตัวนำทรงกลม ให้เราใช้สมการนี้ครับ E เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R ยกกำลังสองอันนี้เราเรียนไปแล้วนะครับ สูตรสนามไฟฟ้า แล้วก็ถ้าเป็นศักย์ไฟฟ้าเราจะใช้สูตรนี้ครับ V เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R นะครับจำได้ไหมเวลาคำนวณถ้าเป็น E นี่ Q นี่ ให้แทนเป็นบวกเสมอ แม้โจทย์จะให้มาเป็นลบใช่ไหมครับ ก็ให้เราแทนเป็นบวก แต่ถ้าเป็น V นี่นะครับ Q ประจุไฟฟ้านี่ต้องเอาลบมาแทนด้วย ถ้าโจทย์ให้มาเป็นลบนะครับ มันจะต่างกันอยู่นะครับ มาดูตัวแปรแต่ละตัวคืออะไร ทวนนะครับ E ก็คือสนามไฟฟ้าใช่ไหมหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอม V คือศักย์ไฟฟ้าหน่วยเป็นโวลต์ K ก็คือค่าคงที่ของคูลอมใช่ไหมครับ9คูณ10ยกกำลัง9นะครับ Q ก็คือ ประจุต้นเหตุก็คือประจุบนตัวนำทรงกลม นะครับ หน่วยเป็นคูลอมนะครับ ถ้าให้มาเป็นไมโครคูลอม ต้องคูณ10กำลังลบ6เข้าไป มันจะกลายไปเป็นคูลอม ใช่ไหมครับแต่ถ้ามันให้มาเป็นคูลอมแล้วก็แทนค่าลงไปในสูตรเลย R คือระยะที่วัดจากจุดศูนย์กลางนะครับขีดเลยครับ วัดจากจุดศูนย์กลางของตัวนำทรงกลม นี่คือจุดศูนย์กลางครับ วัดจากจุดศูนย์กลางออกไปเลยว่ามันจะหาอยู่ตรงไหนถ้ามันหาอยู่ตำแหน่งนี้ก็คือ R ก็คือวัดจากจุดศูนย์กลางไปถึงตำแหน่งนี้ นะครับ หน่วยเป็น เมตร นะครับ กรณีที่2เขาบอกว่า หากจุดที่จะคำนวณอยู่ภายใน ก็คือบริเวณนี้นักเรียน อยู่ถัดจากผิวเข้ามา ให้ถือหลักการว่า ถ้าเป็น E ทุกจุดภายในก็คือสนามไฟฟ้าทุกจุด ภายในตัวนำจะมีค่าเท่ากับ0ดังนั้น ถ้าเขาถามหาสนามไฟฟ้าภายในตัวนำทรงกลมให้เราตอบเลยว่าเป็น0สังเกตง่ายๆนักเรียน R ที่อยู่ในสูตรนี้เนี่ย E เท่ากับ KQ ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง ถ้า R ตัวนี้เนี่ยน้อยกว่ารัศมี R น้อยกว่า รัศมี ตัวนำทรงกลม ถ้า R ตัวนี้น้อยกว่ารัศมีของตัวนำทรงกลมแสดงว่า ตำแหน่งนั้นมันอยู่ภายในตัวนำทรงกลม ให้เราตอบเลยว่า E เท่ากับ0เช่น ถ้าตัวนำทรงกลมรัศมี20เซน รัศมี20เซนคือตรงนี้นะสมมติ20เซน จากจุดศูนย์กลางถึงผิวใช่ไหมครับรัศมี ตัวนำทรงกลมรัศมี20เซนเขาให้หาสนามไฟฟ้าที่ระยะ10เซนจากจุดศูนย์กลาง เห็นไหมครับ ระยะที่หาสนามไฟฟ้า10เซนมันน้อยกว่ารัศมีแสดงว่ามันอยู่ข้างในแสดงว่า E ตำแหน่งนี้ ดังนั้นเราตอบเลยว่า E ตรงนี้มันเท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าอยู่ภายในเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ0จำไว้นะครับถ้า R ที่อยู่ในสูตร E น้อยกว่ารัศมีตัวนำทรงกลม แสดงว่า ตำแหน่งนั้นอยู่ภายในตัวนำทรงกลมให้ตอบเลยว่า E เท่ากับ0แต่ถ้าเป็น V ทุกจุดภายใน V ทุกจุดภายในก็คือศักย์ไฟฟ้า ที่อยู่ภายในตัวนำทรงกลม จะเท่ากับ V ที่ผิวของตัวนำทรงกลม ศักย์ไฟฟ้าที่อยู่ภายในตัวนำทรงกลมบริเวณนี้ จะเท่ากับที่ผิว ดังนั้นนักเรียนดังนั้นโจทย์ครับ ดังนั้น ถ้าหา V ภายใน ทรงกลม นะครับ ให้ ย้ายมาหา ที่ผิว ทรงกลม แทน ดังนั้นถ้าหา v ภายในทรงกลม ให้ย้ายอันนี้ย้ายนะครับให้ย้ายมาหาที่ผิวทรงกลมแทนเพราะอะไรนักเรียนเพราะ v ที่อยู่ภายในมันเท่ากับ v ที่ผิว นะครับจำไว้นะ ถ้าหา v ภายในปั๊บให้ย้ายมาหาที่ผิวเลย โดย r ก็คือ รัศมี ตัวนำทรงกลม โดย r ก็คือรัศมีตัวนำทรงกลม นะครับ สรุปนิดนึงสรุปนะ E และ V ภายใน ทรงกลม นะครับ ถ้าเราจะหา E กับ V ภายนอกใช่ไหม ภายนอกทรงกลมให้เราใช้สูตร E เท่ากับอะไรครับ KQ ส่วนด้วย R ยกกำลังสอง ถ้าเป็น V ล่ะครับ KQ ส่วนด้วย R โดย R ตรงนี้เนี่ย วัดจากไหน วัดจากจุดศูนย์กลาง ของ ทรงกลม นะครับ สอง ถ้าอยู่ภายใน ทรงกลมใช่ไหมนะครับถ้าอยู่ภายในทรงกลมจำได้ไหมเมื่อกี้ว่า e เท่ากับเท่าไหร่ e เท่ากับ0นะครับ แต่ถ้าเป็น v ล่ะครับ v ภายใน ทรงกลมจะเท่ากับ v ที่ผิว ทรงกลม ดังนั้นอะไรนะจำได้ไหมเมื่อกี้ที่ครูให้เหตุผลไป ดังนั้น ถ้าหา v ภายใน ให้ย้ายมาหา ที่ผิว ทรงกลม แทน ดังนั้นถ้าหา v ภายในให้ย้ายมาหาที่ผิวแทน นะครับ โอเคจดไว้นะครับตรงนี้จดไว้ แคปไว้ก็ได้แคปแล้วก็ ค่อยเปิดขึ้นมาจดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือทฤษฎีนะครับ สำหรับในเรื่องของ E กับ V ภายในทรงกลมวันนี้ครูจะแบ่งเป็น2คลิป คลิปแรกนี่จะเป็นทฤษฎีหลักการนะครับ ก็คือคลิปนี้ ส่วนอีกคลิปที่2จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับในคลิปทฤษฎี นะครับครูก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตัวอย่างนะครับ ก็ค่อยดูคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ